เปิดแฟชั่นหลักล้าน ญาญ่าอุรัสยา ผู้รับบทอิม ในภาพยนตร์เรื่อง เธอ ฟอร์แคช สินเชื่อรักแลกเงิน กับแฟชั่นที่ใส่ให้สัมภาษณ์ในลุคนี้ Presented by แบรนด์เนม ดอท คอม ต่างหู สอง ชิ้น ชิ้นแรกหลุยส์วิตตองไอดีบูซง earring ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท และต่างหูหลุยส์วิตตอง Color บูซง บี บี Star Earrings ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เสื้อ crop หลุยส์วิตตอง leather corset ราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท แหวนสองวงวงแรกหลุยส์วิตตองไอดิวบูซง Ring ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และแหวนหลุยส์วิตตอง Color บูซง Ring ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาท เข็มขัดหลุยส์วิตตอง แอล วี Wrap หกสิบมิลลิเมตร Belt ราคา สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท กระโปรงหลุยส์วิตตอง Full Silk Tiered Skirt ราคา สองแสนสองหมื่นสองพัน บาท รองเท้าหลุยส์วิตตอง แอล วี Not Pump ราคาประมาณ หกหมื่นสามพันสองร้อย บาท รวมแฟชั่นที่เอ่ยมาทั้งหมดในลุคนี้ของญาญ่าอุรัสยาจะอยู่ที่หนึ่งล้าน